ตอนที่ 47 แม้กระทั่งดาราหนังแอคชั่น คำพูดของหยางเฉินเหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟ เหล่าชายหญิงต่างหน้าตาบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธ ให้ตายสิไอ้สารเลวนี่เหิมเกริมนักทันใดนั้นชายร่างยักษ์ก็โยนไพ่ในมือทิ้งลงพื้น กำหมัดแน่นเดินตรงเข้าไปหาหยางเฉิน หยางเฉินใช้มือข้างหนึ่งล้วงซองบุหรี่ อีกมือหนึ่งสะบัดวูบกำปั้นของชายร่างใหญ่ที่ต่อยเข้ามาพลันบิดกระตุกผิดรูป อ้ากก ชายคนนั้นร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดร่วงลงไปนอนกุมมืออยู่กับพื้น กระดูกของเขาถูกบิดอย่างสมบูรณ์ พวกที่เหลือเห็นเหตุการณ์นี้ก็ชะงักเท้า ถึงแม้พวกมันจะกลัวเสียหน้าแต่ก็กลัวความเจ็บปวดมากกว่า หยางเฉินหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบหนึ่งมวน กลุ่มคนที่เหลือแม้จะไม่ได้บุกเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ล่าถอย คนที่เป็นอันธพาลส่วนใหญ่มักจะไม่สนใจหน้าตาของตัวเอง ดูเหมือนว่าพวกแกจะเป็นอันธพาลฝึกหัดเสียมากกว่า หยางเฉินหัวเราะพลางหยิบเอกสารขึ้นมาดู พวกแกมีฝีปากที่ยอดเยี่ยมกว่าฝีมือซะอีก ฉันไม่สนใจว่าอี้เหลยจะส่งใครมา แต่มันคงแตกต่างจากฉันใช่ไหม พูดจบหยางเฉินก็หันหลังเดินตรงไปยังออฟฟิศของผู้จัดการ คุณช่างมีความสามารถอันยอดเยี่ยมยิ่งนัก แต่คุณเดินเข้ามาในออฟฟิศผมทำร้ายลูกน้องของผมนั่นทำให้ผมรู้สึกลำบากใจเป็นอย่างมาก เสียงแหบแห้งดังออกมาจากออฟฟิศของผู้จัดการ พร้อมๆกับชายวัยกลางในชุดสูทสีเทาเดินออกมา บอส กลุ่มแก๊งอันธพาลต่างตะโกนออกมา และหวังให้หัวหน้าช่วยกอบกู้ชื่อเสียง หยางเฉินมองชายคนนี้อย่างสนใจทรงผมเรียบแล่เงางามชุดสูทอามานี่เข็มขัดหลุยส์วิตตองและรองเท้าเพอร์รี่คาดีนให้ความรู้สึกน่าเชื่อถือไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเขาก็เหมือนกับผู้จัดการบริษัทขนาดใหญ่ไม่แปลกใจที่คนจากอี้เหลยจะพ่ายแพ้ คุณได้รับหน้าที่ทวงเงินจากบริษัทอี้เหลยใช่ไหมครับ การกระทำของคุณอาจทำให้เรื่องยุ่งยากลงไปอีก คุณคิดว่าเราสมควรทำอย่างไรดีในสถานการณ์เช่นนี้ครับ บอสเผยรอยยิ้มชั่วร้ายไม่แยแสออกมา คล้ายดั่งนักธุรกิจ หยางเฉินมองไปยังเอกสารในมือคนผู้นี้สมควรเป็นกัวซีเหิงบอสของบริษัทนี้ เครื่องแต่งกายของนายไม่เลวเลย นายต้องโกงเงินมาเยอะแน่ๆผมไม่เคยโกงเมื่อปราศจากพละกำลังก็จะไม่มีใครให้เงินผมมาจากโรงเรียนอันธพาลไม่ใช่โรงเรียนของคนดัง กัวซีเหิงตอบกลับ หยางเฉินสะบัดเถ้าบุหรี่ทิ้งแล้วกล่าวว่า ท่าทางของนายเหมือนนักแสดงซุปเปอร์สตาร์จริงๆ ถ้าฉันได้รับรางวัลม้าทองคำนายก็คงจะได้รางวัลออสการ์ โอ้ กัวซีเหิงหัวเราะเย็นชากล่าวว่า แต่ทำไมผมถึงรู้สึกว่าพี่ชายท่านนี้คงมาจากโรงเรียนของเหล่าคนดัง ทำไมนายถึงคิดงั้นล่ะ หยางเฉินหัวเราะถาม สิ่งที่ผมเห็นคือคนโง่คนหนึ่งผู้ซึ่งมั่นใจในตัวเอง กัวซีเหิงกล่าวขึ้นพร้อมกับถอดสูทอามานี่ออก ทันทีที่เห็นเหล่าลูกน้องต่างตะโกนเชียร์เป็นการใหญ่ กัวซีเหิงส่งสัญญาณให้ลูกน้องเงียบปากด้วยใบหน้าเย่อหยิ่งเขาเริ่มต้นออกท่ากายบริหารกล้ามเนื้ออันหนาแน่นปริแทบทะลักออกจากเสื้อเชิ้ต นี่ นายเป็นแม้กระทั่งดาราหนังแอคชั่น หยางเฉินพูดอย่างร่าเริง ด้วยรูปร่างกล้ามเนื้อแบบนั้นนายสามารถเข้าประกวดชายงามได้เลยนะเนี่ย รนหาที่ตาย หยางเฉินถอนหายใจกล่าวว่า ฉันแนะนำให้นายใส่เสื้อแล้วคืนเงินมาซะ และไม่อยากให้คนที่มาจากโรงเรียนคนดังอย่างนายต้องเสียหน้า กัวซีเหิงได้ยินดังนั้นจึงโกรธเป็นอย่างมาก พร้อมพุ่งตัวเข้าปะทะหยางเฉิน แน่นอนว่ากล้ามเนื้อของเขาไม่ได้มีไว้อวด กัวซีเหิงพุ่งตัวหาหยางเฉินพร้อมวาดขาเตะด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้า เขาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาอย่างแน่นอน การเคลื่อนไหวของเขาเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญ ลูกเตะนี้เสมือนพายุที่พัดกระดาษเอกสารรอบๆตัวปลิวว่อน พรึบ ผิดจากที่ทุกคนคิดไว้หยางเฉินไม่ได้ปลิวไปตามแรงเตะ เขายืนนิ่งอยู่กับที่ลูกเตะอันหนักหน่วงถูกหยุดไว้ได้ด้วยมือของหยางเฉิน ห่างจากอกของเขาเพียงนิ้วเดียว ไม่เลวแต่ช้าไปสักหน่อย หยางเฉินเอ่ยปากพูดคล้ายอาจารย์กำลังประเมินความสามารถของลูกศิษย์ สีหน้าของกัวซีเหิงพลันเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกหลังจากผ่านสมรูมิในโลกใต้ดินมาอย่างยาวนาน พลังฝีมือของเขาก็รุดหน้าจนกลายเป็นเชี่ยวชาญ แต่ลูกเตะของเขากลับถูกหยุดไว้อย่างง่ายดาย ใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยว ออกไป แต่เขาไม่สามารถดึงขาออกจากมือหยางเฉินได้ ชายคนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้เชียวหรือ จ่ายเงินมาแล้วฉันถึงจะไป หยางเฉินพูดยิ้มยิ้ม ในตาของกัวซีเหิงเปลี่ยนเป็นแดงก่ำ ฉันต้องกลับไปเช็คสมุดบัญชีในออฟฟิศ ได้ หยางเฉินพยักหน้าแล้วปล่อยขาของกัวซีเหิง ทุกคนต่างตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อว่าบอสของพวกเขาจะพ่ายแพ้ บางคนถึงกับเตรียมตัวเดินไปที่ลิฟต์ หลังจากที่กัวซีเหิงกลับเข้าไปในออฟฟิศ ไม่นานเขาก็ออกมาข้างนอกอีกครั้ง แกจะต้องเสียใจในสิ่งที่แกทำให้วันนี้ ข้ากัวซีเหิงไม่เคยแพ้ฉะนั้นวันนี้แกต้องตาย พูดจบก็ชี้ปืนกลจ่อไปที่หัวของหยางเฉินด้วยสายตาบ้าคลั่ง ตอนที่ 48 คนสองประเภทที่น่ากลัวที่สุด หยางเฉินหัวเราะอีกครั้งตอนนี้ไม่มีใครมาฉุดรั้งให้เขาหยุดหัวเราะได้ เขาคิดไม่ถึงว่าวันนี้เขาจะถูกปืนจ่อหัวถึงสองครั้ง ในประเทศจีนกฎหมายควบคุมอาวุธปืนเข้มงวดมาก ไม่เหมือนตอนเขาอยู่ที่ต่างประเทศ ผู้จัดการกลัวคุณไม่รู้หรือไงว่าปืนนั้นที่อเมริกาเขาเอาไว้ล่าสัตว์กัน คุณชี้ปืนมาที่ผมทำไมผมไม่ใช่กวางมูสนะแล้วก็ไม่ใช่หมีดำด้วย กัวซีเหิงเห็นหยางเฉินมีท่าทีหวาดกลัว ก็ยิ้มกรุ้มกริ่มกล่าวว่า แกเป็นได้แค่หมูรอถูกเชือดแกอาจไม่เชื่อว่าข้าสามารถใช้ปืนยาวยิงในระยะ 4-5 เมตรได้ใช่หรือเปล่า หยางเฉินเดินตรงไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวพลางกล่าวว่า คุณคิดว่ายังไงล่ะ อย่าขยับถ้าแกก้าวมาอีกข้างเดียวข้าจะยิงทันที กัวซีเหิงตะโกนพร้อมหลั่งเหงื่อเย็น หยางเฉินไม่สนใจเขาแล้วออกเดินไปอีกก้าวทันที ฉันยืนอยู่ตรงนี้ปืนก็ในมือนายนายจะทำอะไรล้วนเป็นการตัดสินใจของนายทั้งสิ้น หยางเฉินโยนก้นบุหรี่ลงพื้นใช้เท้าขยี้ซ้ำ แล้วเดินเข้าหากัวซีเหิงต่อ ทุกๆย่างก้าวหัวใจของทุกคนล้วนร่วงไปอยู่ตาตุ่ม ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาภายในนั้นถึงได้ยินแค่เสียงฝีเท้าหยางเฉินกระแทกพื้นอย่างสม่ำเสมอ ระยะทางเพียงแค่ 4-5 เมตร ระยะก้าวเพียง 6-7 ก้าวทุกคนต่างใจเต้นรัวแม้แต่คนที่โดนหยางเฉินซัดลงไปนอนกับพื้นสองคนแรกก็ยังข่มความเจ็บปวดเงยหน้าดูเหตุการณ์ดังกล่าว กัวซีเหิงจ่อนิ้วอยู่ที่ไกปืนเตรียมลั่นกระสุนเจาะเนื้อหนังของหยางเฉินได้ทุกเมื่อ หยางเฉินเดินด้วยท่าทีไม่แยแสเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นความเป็นตายใดๆอยู่ในสายตา ทุกอย่างนี้ใช้เวลาเพียง3 วินาทีเมื่อหยางเฉินอยู่ตรงหน้ากัวซีเหิงหน้าซีดเผือดเหงื่อการไหลเต็มใบหน้า ในโลกนี้มีคนสองประเภทที่น่ากลัวที่สุด ประเภทแรกคือคนบ้าประเภทที่สองคือคนที่ไม่กลัวตายเหตุผลที่ว่าคนบ้าน่ากลัวอาจเป็นเพราะว่าเขาไม่กลัวตายด้วยเช่นกัน ฉันก็ไม่กลัวตายได้ยินดังนี้แล้วนายยังชี้ปืนมาที่ฉันอยู่อีกงั้นหรือ หยางเฉินยิ้มกว้างเขาสามารถแย่งปืนมาจากกัวซีเหิงได้อย่างง่ายดาย ย่าหยางเฉินทำลายปืนไรเฟิลกระจายออกเป็นชิ้นๆฉากนี้ทำให้ทุกคนหวาดกลัวอย่างสุดแสน นี่มันเหมือนกับในหนังฮอลลีวูดเลยเขาเป็นซูเปอร์แมนหรืออย่างไรกันถึงขนาดใช้มือเปล่าทำลายปืน หยางเฉินเหวี่ยงซากปืนทิ้งไปข้างๆ หัวหน้ากัวคุณจะไปเอาสมุดบัญชีได้หรือยัง กัวซีเหิงพลันได้สติเขาเคยเจอคนโหดเหี้ยมมามากมายแต่ยังไม่เคยเจอใครที่ไม่กลัวความตายมาก่อนอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวคือท่าทางของชายผู้นี้ ถ้าเกิดเขาเหนี่ยวไกขึ้นมาจริงๆแล้วก็เขาก็คงจะไม่มีชีวิตรอดอยู่ดี ถ้าแกอยากได้เงินฉันไม่มีเงินให้แกหรอกถ้าหากแกต้องการชีวิตฉันก็เอาไปได้เลยกัวซีเหิงใช้ศักดิ์ศรีของหัวหน้าแก๊งกล่าวออกมา หยางเฉินส่ายหัวด้วยความสงสาร ทำไมนายต้องทำเรื่องให้มันยุ่งยากด้วยหากนายเอาชนะฉันไม่ได้นายก็ควรเหนี่ยวไกซะตั้งแต่เนิ่นๆแต่นายยังคงไม่กล้านั้นเพราะว่านายกลัวตายใช่ไหมล่ะ ฉันยอมรับว่าแกเก่งกว่าฉันแต่ฉันไม่ให้เงินแกหรอกกัวซีเหิงตบโต๊ะเสียงดังสนั่น เฮ้อ นายอย่ามาโทษฉันทีหลังก็แล้วกันอารมณ์ของฉันไม่ดีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว หยางเฉินเผยรอยยิ้มอันแปลกประหลาดพร้อมเคลื่อนที่ไปข้างหลังกัวซีเหิงอย่างรวดเร็วคว้าหมับเข้าที่แขนของกัวซีเหิงพร้อมกับเขี่ยขาเขาจนเขากระแทกพื้น แก๊กเสียงกระดูกแตกดังลั่นกัวซีเหิงคำรามลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดข้อต่อแขนทั้งสองข้างหลุดออก แกทำอะไรกับแขนของฉันกัวซีเหิงกัดฟันแน่นด้วยความเจ็บปวดจ้องมองหยางเฉินด้วยดวงตาแดงก่ำไม่มีอะไรมากแค่ทำให้นายไหลหลุดหยางเฉินยิ้มตอบ แกคิดว่าแค่นี้ฉันจะยอมคืนเงินงั้นหรือฝันไปเถอะ เหล่าลูกน้องเห็นหัวหน้าหมอบกระแทกพื้นแต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่กล้าออกมาช่วยเหลือพวกมันมาที่นี่เพื่อความสุขไม่ใช่มาเพื่อเอาชีวิตไปทิ้ง นายคิดผิดแล้วนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น กล่าวจบหยางเฉินก็บดแขนข้างหนึ่งของกัวซีเหิงทันที โกรกโกรก อาแกทำอะไรกับข้า กรอกโกรก เสียงแปลกประหลาดเหมือนข้อต่อหลุดหยางเฉินยิ้มพลางพูดว่า ไม่มีอะไรมากฉันแค่ต่อกระดูกให้นายใหม่แล้วก็ถอดออกมาอีกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรรอฉันลองอีกสัก 2-3 รอบนายก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดอีก ไอ้สารเลวเอ๋ย กัวซีเหิงรับรู้แล้วว่าเขาจะไม่ตายอย่างเด็ดขาดแต่เป็นอะไรที่เลวร้ายกว่าความตาย ฉันจะจ่าย หยางเฉินได้ยินดังนั้นก็ต่อกระดูกกลับเข้าไปใหม่และครั้งนี้ไม่มีความเจ็บปวดใดๆกัวซีเหิงหน้าซีดเป็นไก่ต้ม นี่สิเป็นสิ่งที่นายควรทำตั้งแต่แรกหยางเฉินปล่อยแขนกัวซีเหิงพร้อมเสียงหัวเราะคิกคัก ผู้จัดการกัวผมรู้สึกว่าด้วยการทวงเงิน 400,000 หยวนนั้นคุณควรจ่ายเงินค่าทำขวัญให้ผมด้วยโอ้ผมปวดร้าวจิตใจเหลือเกินและด้วยการค้างชำระมานานคุณสมควรจ่ายดอกเบี้ยบางอย่างเอาอย่างนี้เป็นไงคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลคนที่คุณและลูกน้องของคุณทำร้ายก่อนหน้านี้ไปด้วยเลยสิ แก ฉันอะไรนายเหมือนจะยังไม่หายนะงั้นเรามาต่อกันดีกว่า อย่าอย่าอย่าฉันยอมแล้วฉันจะคืนเงินให้นายกัวซีเหิงตะโกนออกมาทั้งน้ำตา หยางเฉินดึงเก้าอี้มาตัวหนึ่งและหย่อนก้นลงนั่งกล่าวกับกัวซีเหิงที่ร่ำไห้อยู่กับพื้นว่า เร็วเข้าเขียนเช็คมาซะฉันจะได้กลับไปรายงานเจ้านายสะดวกสะดวกอ้อแล้วหารถไปส่งฉันที่บริษัทด้วยฉันไม่มีเงินจ่ายค่ารถแท็กซี่ตอนที่ 49 เหตุเกิดที่ทางเชื่อม เมื่อหยางเฉินกลับมาถึงบริษัทอี้เลยเป็นเวลาบ่ายสี่พอดีซึ่งใกล้เวลาเลิกงานหยางเฉินอารมณ์ดียิ่งเขาได้รับเงินค่าทำขวัญมาบางส่วนและไม่ต้องกังวลกับค่าอาหารเช้าของสาวๆอีก หลังออกจากลิฟต์หยางเฉินก็เดินตรงไปยังแผนก PR ซึ่งเป็นทางยาวที่ทำจากกระจกในขณะกำลังเดินชมทิวทัศน์อยู่นั้นเหตุการณ์ตรงหน้าก็ทำให้หยางเฉินหยุดชะงัก มีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเสวนากันอยู่ชายผู้นี้เป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงเขาสวมเสื้อสูทสีขาวเนื้อตัวเต็มไปด้วยไขมันและศีรษะที่โล้นเลี่ยนเขาไม่ได้ตัวสูงแต่ก็ดูสะอาดสะอ้านและมีดวงตาคู่เล็กหยางเฉินจำได้ว่าเขาเห็นคนผู้นี้ช่วงมื้อกลางวัน ขณะที่ฝ่ายหญิงหยางเฉินรู้ได้ทันทีเพียงแค่เห็นเงาหลังนั้นเพราะว่าเธอคือเพื่อนร่วมงานของเขาหลิวหมิงอี้ หัวหน้าหม่าวันนี้ฉันมีธุระจริงๆค่ะไว้โอกาสหน้านะคะหลิวหมิงอวีมีใบหน้าค่อนข้างซีดเธอฝืนยิ้มกล่าวอย่างยากลำบาก หัวหน้าหม่าได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างลี้ลับกล่าวว่า โอ้น้องเหมิงอี้น้องปฏิเสธพี่10 ครั้งแล้วนะอะไรกันกะอีกแค่ไปดื่มกับคนแก่อย่างพี่นี่มันยากนักหรือไงน้องกำลังดูถูกพี่อยู่ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะหัวหน้าหม่าหลิวหมิงอี้ไม่รู้จะพูดอย่างไร ฉันติดธุระจริงๆพรุ่งนี้ฉันยังคงต้องไปพบลูกค้า รอยยิ้มของหัวหน้าหม่าพลันหายไปในบัดดลกล่าวขึ้นด้วยเสียงเย็นชา หลิวหมิงอี้น้องอย่าคิดนะว่าพี่ไม่รู้ว่าน้องทำอะไรกับลูกค้าทั่วทั้งบริษัทเขารู้กันหมดแล้วน้องยังแกล้งทำเป็นใสซื่ออยู่อีกหรือ หัวหน้าหม่าคุณดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำใสๆเอ่อขึ้นมาและทนก็ยังอดทนไว้ได้น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นเย็นชา หัวหน้าหม่าได้โปรดอย่าพูดจาไร้สาระข่าวลือพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกค่ะ ฮ่าฮ่าแสดงเก่งจริงนะคิดว่าทุกคนโง่หรืออย่างไรกันน้องช่างตระหนี่นัก เอาเถอะถ้าน้องไปดื่มกับพี่พี่จะไม่ให้น้องต้องเสียเปรียบโบนัสทั้งปีและ หัวหน้าหมาระวังคำพูดด้วยค่ะหลิวหมีงอวีหันหน้าไปทางอื่นใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ขณะที่หัวหน้าหมากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อมีใครบางคนมาตบไหล่ ใครกัน เมื่อหัวหน้าหมาหันไปมองเขาก็พบกับชายหนุ่มที่ไม่คุ้นหน้าผู้มาพร้อมรอยยิ้ม คุณเป็นใครหัวหน้าหมาใจสั่นถามด้วยความระมัดระวัง หยางเฉินเข้าใจสถานการณ์หลังจากแอบฟังมาสักระยะเขาเพียงยิ้มและกล่าวว่า หัวหน้าหมาผมคือพนักงานชายคนใหม่ของแผนกประชาสัมพันธ์หยางเฉิน พนักงานชายหัวหน้าหมาขบคิดสักครู่ก็พูดขึ้นว่า คุณได้ยินมากน้อยแค่ไหน โอ้ผมแค่บังเอิญผ่านมาและเห็นหัวหน้าหมากำลังคุยกับพี่สาวเหมิงอี้เรื่องการไปเที่ยวกลางคืนอยู่พอดีผมอยากจะไปด้วยนะครับหัวหน้าหมาอาจไม่รู้เรื่องนี้แต่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้เลยล่ะครับหยางเฉินกล่าวพลางขยิบตาให้หลิวหมิงอี้ นี่แกขู่ฉันงั้นหรือแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครเมื่อกี้แกพูดอะไรออกมาถ้าแกไม่มีหลักฐานแล้วก็ฉันจะไล่แกออกแน่ๆเมื่อเห็นหยางเฉินหลิวหมิงอี้ก็รู้สึกดีขึ้นมาแต่เธอเองก็เป็นห่วงหยางเฉินเช่นกันเธอคิดวิธีที่จะกันให้หยางเฉินออกไป หยางเฉินหยิบมือถือขึ้นมายิ้มแล้วกล่าวว่า หัวหน้าหมาคุณก็รู้ว่ามือถือมันอัดเสียงได้นะแล้วมันก็ชัดเจนซะด้วย ได้ยินดังนั้นสีหน้าของหัวหน้าหมาพลันเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวขบฟันแน่นถามหยางเฉินว่า แกต้องการอะไร ผมไม่ต้องการอะไรหรอกมันขึ้นอยู่กับหัวหน้ามาละนะถ้าคุณทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะทำเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากหัวหน้ามาต้องการจะลองดูแล้วก็ด้วยตำแหน่งอันต่ำต้อยของผมกับหัวหน้าอย่างคุณแน่นอนว่าคุณย่อมได้ไม่คุ้มเสียแน่ๆหัวหน้าหมาไม่เคยโดนแบล็กเมย์เช่นนี้มาก่อน เขาเกือบจะควบคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ หลังจากที่กล่าวคำว่าเยี่ยมจริงๆ ถึง3 ครั้งแล้วดวงตาที่รีลงจนเหลือจุดเล็ก2 จุดนั้น จ้องมองหยางเฉินและหลิวหมิงอี้อย่างเอาเป็นเอาตาย และเดินจากไปอย่างโดยไม่หันมามองอีก หลิวหมิงอี้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกจนหน้าอกหน้าใจกระเพื่อมหันไปมองหยางเฉินที่กำลังมองหน้าอกเธออย่างไม่วางตา นี่ หยุดจ้องได้แล้วตาจะถลนอยู่แล้วเนี่ย ฮ่าฮ่าพี่เหมิงอี้รูปร่างดีจริงๆ หยางเฉินกล่าวด้วยความสัตย์จริง หลิวหมิงอวีหน้าแดงเล็กน้อยกล่าวอย่างอายๆว่า ไม่นึกว่านายจะมีไหวพริบและบันทึกเสียงไว้ได้ไม่งั้นแล้วก็ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรดี หัวหน้าหมาเป็นผู้บริหารอาวุโสในบริษัทน้อยคนนักที่จะกล้าล่วงเกินเขา หยางเฉินได้ยินดังนั้นจึงส่งมือถือให้หลิวหมิงอี้ดู เมื่อเห็นมือถือที่ว่างเปล่าของหยางเฉินทันใดนั้นหลิวหมิงอวีก็หัวเราะออกมา บัดซบฉันหยุดหัวเราะไม่ได้จริงๆนายหลอกเขาหรอกเหรอเขาไม่ได้ตรวจสอบจริงๆด้วยละนะ ทักษะในการตกหญิงของเขาช่างเลวทรามนักและหัวสมองคงไม่ดีไปกว่ากันหยางเฉินพูดขึ้นอย่างไม่แยแส หยางเฉินฉันมีเรื่องขอร้องอย่างหนึ่ง บอกมาเลยพี่ อย่าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นนี้กับใครนะ จริงๆพี่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ทำไมไม่สู้กับหัวหน้าหมาอะไรนั่นไปเลยล่ะหยางเฉินคิดจะบอกเรื่องนี้กับหลินรั่วซี่ถึงแม้ว่าเธอจะเย็นชาแน่ไหนแค่กับลูกน้องของเธอแล้วเธอคงไม่เพิกเฉยเป็นแน่ หลิวหมิงอี้ยิ้มแล้วส่ายหัว ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาทำงานที่นี่ ฉันก็ได้รางวัลทุกปีจนเป็นที่อิจฉาของผู้อื่นอย่างไรก็ตามฉันยังไม่เคยมีแฟนเพราะงั้นจึงไม่แปลกที่จะมีคนคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงประเภท และถึงแม้ว่าหัวหน้าหม่าจะไปแล้ว แต่ก็ต้องมีคนแบบหัวหน้าหม่าเข้ามาอีกแน่ๆเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว ฉันก็ไม่อยากมีเรื่องยุ่งยากอีก อีกอย่างน้องสาวในแผนกต่างเชื่อใจฉัน เท่านี้ก็เพียงพอแล้วฉันไม่อยากให้ทุกคนต้องกังวล แล้วทำไมพี่ไม่หาแฟนเสียเลยล่ะ